ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้าย บิดบิด บิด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 
อีกล่ะ
บิด
ก็ถ่ายรูปพ่อบักงามหนึ่งไว้เพิ่นถ่ายเฮา
ลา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 
หมู่บ้านไม่ได้ซุ่มต่อ
ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลง เตรียมปั่นยกขาขึ้นสูง ปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น ปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่
จะไปอยู่ไทยนะจออยู่เยอะ ไอ้ที่จออยู่โคตรเยอะ
มานี้